โอเคครับคุณสวัสดีน้องแมวนะครับสวัสดีน้องเจี๊ยบน้องหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้คุยนะครับ คุณรุ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ยกเลิกไปแล้ว เอาใหม่คุณรุ่งไลฟ์เดี๋ยวบอสหาก่อน สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ไม่หนีไปไหนนะขอบคุณนะครับนะจริงๆไม่ใช่ว่าบอสอะไรหรอกคือเราอ่ะมันรู้จักกันมานานเหมือนว่าเป็นน้องมนหรือว่าหลายๆคนเนี่ยคุณอ้อยเหมือนว่าน้องนันน้องเจี๊ยบน้องอะไรแล้ววันหนึ่งเราหายไปหรือว่าไปอยู่บ้านอื่นไม่ว่าน้องมาลาอย่างเงี้ย ความผูกพันมันใจหายอ่ะและทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีกับน้องเขาหรือเปล่าเราบอสทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าทำผิดน้องก็ไม่สบายใจหรือเปล่าอยู่บ้านเรา ทำไมถึงหายไปอะไรเนี่ยความรู้สึกซึ่งเราเป็นเจ้าของบ้านน่ะเราก็รู้สึกไม่ดีเวลาดูแลลูกบ้านอาจจะไม่ทั่วถึงนิดนึงนะครับ แล้ว มันรู้สึกแบบใจหายอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีโอ้ยมาสวยมาเลยวันนี้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ย เอาวันนี้มาเป็นเจนะครับวันนี้เป็นเจ
สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีนะครับ
เจ้มาสวัสดีค่ะ
รอ โอเคนี้ก็สวยแล้วไม่ต้องเอาก็ลุกได้แล้วเอาจริงๆนะลุคไหนก็เอาอยู่คุณรุ่งนะครับ
เออ จะเขียนหนวดก็เขียนไม่ทัน
อีกหนึ่งคนที่แบบว่า acting แบบ มาแบบถล่มทลายมาบทธรรมดาก็เล่นให้มีสีสันเล่นให้มีซีนได้นะครับอันนี้บอสชมมากเลยเอาจริงๆคุณรุ่งเก่งกว่าบอสไปอีกตอนนี้ในการเล่นนะครับ เล่นดีมากเล่นดีมากเหมือนบทพระเอกที่อกหักไป
ขอบคุณค่ะบอส
กูเจ็บโว้ยอย่างเงี้ยดูบทเรียบมากไม่มีอะไรแต่เล่นแบบ เล่นดีอ่ะเล่นเรียวมากเล่นดูเป็นธรรมชาติมากๆนะครับแล้วก็บทอะไรนะเจ๊อะไรนะที่ <laughs> เจ๊อะไรที่ ก็
กระเทย จริงๆจริงๆเขาไม่ได้เด่นอะไรมากนะเขาแค่เป็นตัวแปรที่
ใช่ใช่แต่ว่าทำออกมาแล้วมันเล่นออกมาแล้วคือมันใช่การแต่งตัว acting เล่นผู้หญิงและเล่นให้เป็นกระเทยเนี่ยเล่นยากนะเราเป็นผู้หญิงแล้วเล่นให้เป็นกระเทยเนี่ย มันยากนะครับเพราะฉะนั้นคุณลุงเล่นออกมานี่ดูเป็นกระเทยดู acting การอะไรนี่คือแบบ แล้วรู้ไหมว่าเวลาคนที่เขาเล่นเก่งๆอ่ะเราจะสังเกตไหมว่า เราดูแบบว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะเป็นเหมือนเวลาหรือเขาจะเป็นกระเทยจริงหรือว่าเขาจะเป็นทอมจริงพอเล่นเป็นผู้ชายไงหรือว่าเขาจะเป็นทอมหรือเปล่าบางคนก็จะไหมแบบว่าคือเขาเล่นเป็นธรรมชาติไงครับเขาเล่นเป็นเนี่ยเขาสลัดคราบที่เป็นคุณลุง
น้องแพนบอกแม่เป็นกระเทย
เป็นกระเทยใช่ไหมครับนี่แหละก็คือมืออาชีพมืออาชีพมืออาชีพนะครับนะประมาณนั้น เก่งเก่งเก่งยอมรับเลยแล้ว รอบนี้นะบอสต้องขอชมนิดนึงว่าเก็บ detail รายละเอียด performance ทั้งทีมคือไม่ drop สักคนหนึ่ง คือปังทั้งยกทีมอะรอบนี้คือ ได้หมดทุกตัวละครไม่มีที่ติบอสยังซึ้งเลยโอ๊ย รอบนี้ทีมคุณรุ่งนี้คือมาแบบจัดเต็มตอนแรกนาคีเขาปล่อยมาเนี่ยบอสก็รู้สึกว้าวนะ เราอาจจะ drop ที่ยุพินบ้าง
ว้าวมาก
แต่พอแม่อายมาเนี่ยโอ้โห
นาคีว้าวมาก
คือแบบ ทุกตัวละครนี่มันเด่นหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมีซีนแล้วบทดีมากบทเนี่ยคือดีมากต่อเนื่องกันดีหมดแม้กระทั่งน้องจ๋าบทหมอเนี่ยเล่นดีมากและที่เซอร์ไพรส์สุดๆก็คือ คนที่เล่นเป็นอะไรนะ ที่เล่นเป็นคุณพ่อ
คุณพ่อเป็นพ่อคำปัน
บอสไม่เคยเห็นเขาเลยนะ ไม่หมายถึงว่าไม่ได้
เพิ่งเข้ามาค่ะเพิ่งมา
แล้วมาเล่นนี่ครูเสียงพูดเสียงร้อง acting มันได้เลยบอสรู้สึกว่าโอ้คนนี้คือ บอสประทับใจมากบอสเห็นแล้วบอกว่าคุณเล่นดีมากคุณเล่นดีมากชื่ออะไรนะครับคนนั้นชื่ออะไรนะบอสไม่รู้จักชื่อเล่นเขา
ชื่อจริงๆน้องมายุรีแต่ชื่อที่เล่นในวีซิงอ่ะใช้ว่าคิดถึง
คุณคิดถึงอะเล่นเก่งแล้วก็ใช้เสียงโทนแบบทำคีย์ให้เป็นผู้ชายอะเข้าใจไหม
ใช่
เล่นดีแบบนี้บอสต้องคิดว่าโอ้ยเขาเก่งอะเขาเก่งอะรู้สึกว่ามีของเว้ยคนนี้เล่นดีอะเล่นดีนะครับ ซึ่ง รอบนี้คือบอสชื่อว่าโอ้ masterpiece ของคุณรุ่งเลยเนี่ยนะครับคือเก็บตกรายละเอียดจากครั้งที่แล้วได้หมดทุกอย่างแล้ว มาแบบสมมุติแบบอะสมมุติแบบนะครับเนาะ ซึ่งมันก็ต้องอยู่ที่เพื่อนๆแล้วกันตอนนี้นะแต่สำหรับบอสคือได้ใจบอสมากบอสเล่นดีมากนะครับยิ่งน้องฝนเนี่ยโอ้ยบอสเนี่ยแบบ คุณอะอะไรทั้งร้องทั้งรำทั้งพูดทั้งอะไรทุกอย่างอารมณ์อะไรคือทำไมคุณเก่งอย่างนี้เสียงร้องเนี่ยสุดยอดมากคือเสียงร้องอะ inner ในเสียงนะเขาเรียกว่า inner ในเสียงร้องคือมาแบบโอ้โหแค่ฟังเสียงร้องโดยไม่ต้องดู acting อะเราก็ร้องไห้ตามแล้วแค่ฟังแค่เสียงลองปิดดูทุกคนลองปิด MV ที่น้องฝนเล่นดูแล้วก็ฟังแค่เสียงคุณจะรู้ว่าโอ้โหนี่ขนาดแค่เสียงนะคุณเอาอยู่ขนลุกขนพองคือแบบตอนแรกอะพอปล่อยมาบอสว่าเสือดำเนี่ยมา win แล้วล่ะรอบนี้นักแสดงยอดเยี่ยมคือบอสจะดูนักแสดงยอดเยี่ยมเป็นหลักคือไม่น่ามีใครสู้ได้แล้วนะเราก็คิดอย่างนั้นพอมาปั๊บเนี่ยไม่อายคุณน้องฝนเนี่ยโอ้ย พูดเหนือด้วยแล้วโอ้ยฉากคร่ำครวญฉากมีการรำดาบด้วยบท
ตอนเนี้ยค่ะ ตอนที่เอาดาบขึ้นมาเนี่ยแบบน้ำตาไหลตามเลย
คือโอ้แต่แล้วเนาะแล้วเวลาเราไปดิวเนี่ยแทบจะไม่ต้องดิวเลยเหมือนบอสปกติต้องไปดิวนะที่จะไปเล่นไอ้นี้เราไปเล่นเนี่ยไม่ต้องดิวเลยเพราะว่าเขาส่งมาเต็มขนาดนั้นใครไม่ร้องก็เนาะไม่รู้จะทำไงหมายถึงว่าไปเล่นเนี่ยคือน้ำตาออกอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องบิวอารมณ์เลยอะประมาณนั้นเนาะน้องเดือนก็สุดๆเล่นเนาะบทน้องสาวก็โอ้โห
ใช่
ใสๆน่ารักดูแบบนั้นแต่ว่ามีของอ่ะคือวาง character ตัวละครโดนมากโดนมากบอสประทับใจมาก วันนี้คือปลื้มมากเนี่ยรอวันนี้มานานเลยว่าได้ชมจะมาบอกว่าปกติบอสไม่ได้คุยในกลุ่มเลยว่าทำได้ดีเนาะคือบอสเนี่ย
ตอนท้ายทำร้องไห้ เออ
ยอมเลยว่าเนี่ยสิ่งที่บอสต้องการคือแค่นี้จริงๆบอสถึงบอกว่าเนี่ย2 EP น่าจะไม่เล่นแล้วมั้งเพราะว่าก็น้องก็เก่งกันหมดเขาก็ได้กันหมดแล้วนี่เขาเล่นดีขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องฝึกกันแล้วมั้งเพราะว่ามันได้กันหมดอ่ะแต่หลายคนบอกว่าบอสเล่นเถอะแล้วเราอยากเล่นอีกเราติดละครแล้วเราอยากจะเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆให้บอสเห็นให้อะไรคือเมื่อก่อนอ่ะบอสคิดว่า
ก็มีคนใหม่มาอีกค่ะมีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆทีมละคนสองคนใช่ค่ะใช่
ใช่ก็มีคนอื่นใช่ไหมก็คนใหม่ ก็สนุกเนาะเราอยากเล่นกันต่อเนาะสรุปเนาะ คือเมื่อก่อนอ่ะบอสคิดว่าเฮ้ยเราต้องฝึกบอสว่าสัก 5-6 EP น่าจะเก่งแล้วล่ะ เข้าใจบอสคิดอย่างนั้นเนี่ยบอสคิดว่าเพราะว่าเรามันแข็งแบบหลายคนนี่คือไม่เคยเล่นละครไม่เคยเล่นนะไม่เคยเข้าใจไหมครับหลายคนจับจุดไม่ติดว่าบอสต้องการอะไรวะเนี่ย แกต้องการอะไรแกเอาอะไรทำไมเราต้องให้เราทำแบบนี้ทำไมเนื้อเรื่องต้องโยงกันทำไมบทละครต้องเป็นแบบนี้ทำไมทำอะไร ตอนนี้ทุกคนเข้าใจหมดแล้วไง ตอบโจทย์ที่บอสต้องการแล้วเล่นฉากพลิกๆเล่นเนื้อเรื่องที่มันดู อย่างที่บอสต้องการหมดแล้วบอสก็คิดว่าเมื่อก่อนบอสคิดว่า5 EP น่าจะได้ซุปตาร์น่าจะเก่งแต่ทีนี้พอ EP 2บอสเห็นแล้วแต่ละทีมนี่โอ้โห คือบอสเห็นว่าที่2 EP เนี่ยคุณก็เก่งกันขนาดนี้แล้วถ้าเกิด5 EP นี่จะเก่งกันขนาดไหน <laughs> นะครับว่าสุดๆสุดๆนะครับ
<laughs> มีคนมาฝากตัวกับเจแล้วเนี่ย <laughs>
อ๋อใช่ไหมแล้วบอกมีทีม น้องจะเอกว่าทีมน้องก็เปลี่ยนทุกทีมไอ้นี้บอสเห็นด้วยนะถ้าเกิดเรามีความสามารถอย่า ดึงคนอื่นมาควรจะดึงมาเป็น guest นะครับเพื่อให้อรรถรสมันเพิ่มขึ้นนะครับเราไม่ต้องเล่นกันคนเดิมๆอยู่ทุกรอบมีคนใหม่เข้ามามันก็ตื่นเต้นหมายถึงคนดิวบ้านเราอ่ะเหมือนคนดิวเนี่ยหมายถึงยอดผู้ชมละครให้เราผมว่าเราเป็นนักแสดงในทีวีแล้วเราต้องทำอะไรก็ได้ให้คนดูชอบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีดารานักแสดงใหม่คนนี้มารับบทนี้โอ้อยากเห็นว่าคนนี้รับบทนี้ยังไงมันก็ตื่นเต้นสำหรับคนที่ไปดิวไปดูนะครับเข้าใจนะครับตอนนี้เข้าใจนะได้ใครมาครับคุณรุ่งรอบนี้
ยังค่ะเพราะว่าตอนรอบนี้เนี่ยน่าจะต้องได้คนใหม่เพราะน้องจ๋าเวลาไม่ได้เลยตอนนี้
ใช่ไหมครับ
น้องจ๋า
สงสารจริงน้องจ๋าสงสารจริงงานเยอะมากนะครับ
งานเยอะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ขนาดงานเยอะบทหมอก็เอาอยู่นะ
ก็ยังช้ากว่าน้องอินนี่อีกกะจะไปติดต่อน้องมนเหมือนกัน <laughs> แล้วคิดเรื่องเดียวด้วยนะคิดเรื่องเดียวกันด้วยนะ
<laughs> จริงเหรอ
น่าจะต้องเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะเออ
นั่นก็ข้าวนอกนาไงถ้าเกิดนั้นเล่นได้คือข้าวนอกนาเนี่ยจริงๆถ้าเกิดไปดูมันก็ตื่นเต้นถ้าเกิดแต่งให้เป็นดำถ้าเกิดลงทุนนิดนึงมันก็สนุกนะข้าวนอกนาแล้วก็นักร้องต้องคือมันก็ได้นะครับแต่ว่าบุญรอดก็ได้แต่บุญรอดมันมีให้เล่นเยอะไงมันเป็นอีตัวมีอะไรแล้วคือมันเป็นสีสันนะคุณแต่งสีแดงสีชมพูสีอะไรกันคือก็ใช่ไหมมันเป็นอะไรที่สีสันแต่บอสเชื่อมีละครอีกเยอะเลย
ค่ะ เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวลองหาแนวหนังที่มันฉีกไปอีกนิดนึงจะได้ไม่ซ้ำกันนะคะจะได้สนุก
ใช่ ใช่จะได้ไม่ซ้ำกันจะได้สนุกแต่จริงๆก็สนุกนะเหมือนทุกรอบที่มาเนี่ยก็สนุกนะที่เลือกกันมาเนี่ยบอสชอบนะบอสชอบตอนนี้ที่รู้ๆก็คือได้ข่าวว่าน้องเอน้องจ๊ะเอก็เล่นคมแฝกนะครับก็มี guest มาด้วยรอบนี้
อ๋อค่ะ
หลายคนเล่นคมแฝกก็น่าสนุกนะครับ
ค่ะ
น้องใบหม่อนเนี่ยรู้สึกเล่นเป็นชุดจีนอะไรก็ไม่รู้เล่นเป็นหนังกายกรรมข้างภายในซึ่งมันก็ตื่นเต้น
ของพี่ลูกนี่ยังไม่ได้คิดเลยเนี่ยเกสเกินอะไรก็ยังไม่ได้หาเลยคิดว่าจะต้องหาเข้ามาแล้วตอนนี้
ยังไม่ โอ้ ใช่ต้องหาก็มาเพราะว่ามันลดไปเรื่อยๆมันลดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ต้องหานะครับจะได้สนุกด้วยนะครับ
เออเพราะว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จะได้เพิ่มสีสันเข้ามา เออ
หลายคนชมว่าเออทำไมคุณรุ่งเก่งจังทำไมคุณรุ่งเทคนิคการแสดงคุณรุ่งเป็นยังไงครับเนี่ยหมายถึงเอาอยู่ทุกรอบเลยเห็น มีเทคนิคอะไรไหม มีคนขอเทคนิคมา
ถ้าทีม ถ้าทั้งทีมเหรอคะหรือเฉพาะตัวถ้าเฉพาะตัวเนี่ย
เฉพาะตัว
<laughs> ถ้าเฉพาะตัวนี่เป็นคนที่เข้าใจในเพลงอะนะเข้าใจในเพลงแล้วก็ไปทำความคือพยายามจะให้มันไปเข้ากับเรื่อง
อือฮึ อือฮึ
พยายามให้มันเข้ากับเรื่องค่ะ
สวัสดีครับคุณนง
มันก็เลยไปได้เนาะ
อืม
เอาจริงแล้วถ้าพวกนี้ก็จะ บอกยากเหมือนกันเนาะแต่สำคัญที่สุดคือ เราต้องจะเข้าใจกับ
ตัวละครนั้น
บรรยากาศของเพลงอะตัวละครอะฮะ
อืมใช่ คือ
ให้มันอินเข้าไป
บอสเข้าใจว่าคุณรุ่งอ่ะคือมองดูว่าบทนี้นะเพลงนี้อ๋อเพลงมันสื่ออย่างนั้นเราก็เล่นไปตามนั้นนะครับก็ follow ตามนั้นนะครับซึ่งออกมานี่แบบว่ามืออาชีพมากๆนะครับแบบว่ามืออาชีพมากมากแต่ต้องเข้าใจว่าเพลงเราอาจจะไม่ได้ยอดวิวเยอะเพราะว่าเป็นเพลงไม่ได้ตลาดนะครับแต่ว่าเพลงมันไปติดกับ character ละครนะครับเข้าใจในเรื่องว่า
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นเพลงที่คนไม่ค่อยรู้จัก อือฮึ
บอสก็ไม่เคยได้ยินนะเพลงนี้ <laughs> บอสก็ไม่เคยได้ยินนะ
ครูเจ็บบ๊วยเป็นเพลงของบอลเชิญยิ้มเป็นเพลงเขาจะดังอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะ
ก็ฝึก อือฮึ
เป็นเพลงแบบในผับในอะไรเขาจะร้องกันประมาณนั้นนะคะไอ้พวกอกหัก
อืมประมาณนั้นอืมแต่ว่าเพลงเนี่ยผมฟังได้เพราะมากแล้วมันโดนมากมันโดนกับเรื่องมันได้อารมณ์ได้บรรยากาศด้วยหมายถึงว่าเออประมาณนั้นนะครับ
<laughs> สไตล์ ค่ะ
ก็สนุกสนุกก็สนุกก็
อือฮึ
หมอเนี่ยเห็นออกมาแล้วโอ้โหมันสุด ต้องไปยังไงดีวะ
<laughs>
ถ้าคุณรุ่งทำดีขนาดนั้นเราจะไปยังไงดีว่าจะไปธรรมดามันก็ดูไม่ว้าวอ่ะเข้าใจไหมครับแล้วก็ขอโทษนิดนึงบอสมาช้าเพราะบอสอะสั่งชุดมา
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วมันมาช้าบอสกะว่าจะไปแล้วให้มันคู่ควรกับต้นดิวที่เขาอุตส่าห์ทำ performance ออกมาได้ดีนะครับเพื่อไปให้คนอื่นเห็นให้ลูกบ้าน
<laughs> แต่เชนนี่ก็มาซะ
ใช่ให้ลูกบ้านเห็นให้ลูกบ้านเห็นว่าอ๋อเนี่ย
สนุกสนุก
เออแบบนี้ประมาณนี้อยากนั้นอยากให้เกียรติ การทำงานที่ดีๆนะครับประมาณนี้นะครับ
นั่งดูไปก็ขำไป
ประมาณนี้
แล้วก็ อากงก็มาแบบโอ้ยไม่ยอมกันเลยอากงก็มาแบบไม่ยอมกันเลย
ใช่ไหม
<laughs> คุณใหญ่ <laughs> ค่ะคุณเสือใหญ่โอ้โห
สวัสดีน้องอ้อยนะครับน้องอ้อยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับซึ่ง
ก็สนุกดีค่ะเพราะว่านั่งดูเพลงตัวเองนะที่ดูคู่ดิวดูจนจบทุกคนคือนั่งดูแล้วเราก็ขำนะเราขำคนที่เขามาเล่นกับเราอะนะเขาก็แบบว่ามันแบบพยายามที่จะเข้ามา
อื ม
ในเรื่องราวของเราด้วย
แต่คุณรุ่งสังเกตไหมว่า2 EP แล้วเนี่ยบ้านเราคนกล้าเล่นกันเยอะแล้วนะ คือกล้าเล่นกล้าเปิดใจกล้าแสดงกันแล้วจากคนบางคนอายทำอะไรไม่เป็นก็กล้าที่จะพูดต่อบทบ้างอะไรบ้างแล้วคือบอสอยากได้แบบนี้อยากละลายพฤติกรรมของพวกนี้ให้เข้ามาแล้วกล้าแสดงออกคือเอาจริงๆบอสเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ เก่งเก่ง ค่ะ เนี่ยดีเลยค่ะถือว่าดีมาก
หลายคนยังบอกบอสเป็นกระเทยหรือเปล่าบอสเป็นเกย์หรือเปล่าบอสเข้าใจความรู้สึกไหมแบบว่าทำไมเล่นคือเข้าใจไหมแต่
<laughs> เล่นหลายบท
โอ้แต่เราต้องทำไงเพราะเราเป็นบอสคุณจะเล่นแต่ผู้ชายหล่อๆ คือเข้าใจไหมครับเหมือนว่าคุณจะเล่นแต่
ชิน
เลอแบบนี้มันไม่ได้เราก็ต้องทำอะไรคือแต่ว่าปัญหาของบอสคือบอสอ่ะแต่งหน้าไม่เป็นนะเราไม่ได้มีรองพื้นไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทาคือนั่นคือจุดอ่อนของบอสแต่บอสแต่งกระเทยก็แค่ใส่วิกแล้วก็ทาลิปแล้วก็ชุดก็นั่นก็ไปแค่นั้นให้รู้
ใช่ใช่ พี่ลุงก็ได้แค่นั้น
เพราะเราไม่ได้เป็นแบบเราไม่ได้มีอะไรเลยทำอะไรไม่เป็นเลยใส่ขนตาไม่เป็นอะไรไม่เป็นแต่แค่เน้นการแสดงให้มันดูตลกให้มันขำๆไม่ประมาณนั้นบอสจะประมาณนั้นให้เข้าใจนิดนึงนะอาจจะดูขัดขัดเขินๆว่าไม่ได้เป็นกระเทยจริงก็เนาะไม่ได้เป็นผู้หญิงจริงนะครับก็ให้นึกว่าเป็นกระเทยแล้วกันนะครับไปประมาณนั้นนะครับ
<laughs>
ประมาณนั้น
แต่ทีมของพี่ลุงก็ค่อนข้างนะแต่คือถ้าดูแล้วเนี่ยถ้าเรามองดูแล้วเนาะในเรื่องของ ทีมของน้องนี่เนาะ คือเราชอบการแต่งกายชอบบทบาทชอบอะไรเขามากเลยนะ
อืม อืม
ความรู้สึกดูแล้วมันว้าวอ่ะเราแบบเฮ้ยไอเรื่องที่เราเล่นมันดู drop ไปมันดูธรรมดามากเกินไปไหมวะอะไรเงี้ยมานั่งคิดตัวเองเฮ้ยมันธรรมดาไหมเพราะว่าบางอย่างเนี่ย
ไม่
คือเราก็เน้นเรื่องของเราก็ไม่ได้ว่าเน้นการลงทุนเยอะอะไรเงี้ยเนาะก็บอกน้องๆว่าเอาเท่าที่หาได้อะไรเงี้ยนะ
ไม่
ในเรื่อง
สำหรับบอสแล้วนะโอเคภาพรวมโอเคตรงนั้น
ในเรื่องของ costume เรื่องอะไรพวกเนี้ยนะ แต่เราจะเน้นเรื่องของบทบาทที่มันสื่อออกมา ให้คนเขารู้ว่าเอ้ยเราเป็นใครเราเป็นใครในละครนี้มากกว่าอะไรเงี้ยพยายามแต่อย่างนั้น
เนี่ยบอสอ้อยอยู่ใช่ไหม
เออแต่ก็ชอบมาก
บอสอ้อยอยู่นะก็ฝากบ้านเรานิดนึงนะบอสอ้อยนะคุณอินนี่บอกเมื่อกี้ว่าอยู่เบื้องหลังพวกเราทีมอินนี่นะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไป support บอสอ้อยบ้างไปดิวเพลงบ้างเป็นกำลังใจให้บอสอ้อยบ้านคอกมาด้วยนิดนึงเพราะอยู่เบื้องหลังทีมอินนี่แล้วก็
อืม
ส่งคนมาให้ทีมอินนี่ทุกทีทุกรอบนะครับรอบที่แล้วก็น้องแพรรี่นะรอบนู้นก็น้องอ้อยมา
เก่งเก่งมีแต่คนเก่งเก่ง <laughs> ค่ะ
ใช่แล้วรอบหน้าได้ข่าวว่ามีคุณกระจาดด้วยแล้วก็มีใครไม่ด้วยแล้วไปดิวบ้านเดลีนี่ด้านอะไรอีกนะครับให้เข้ามาร่วมดิวพวกนั้นนั่นก็นะขอบคุณน้องอ้อยด้วยนะขอบคุณอ้อยบอสขอบคุณด้วยนะ
ค่ะ เก่งมีแต่คนเก่งเก่ง
ได้มาบ้านเราได้มีสีสันและถ้าเกิดมีกิจกรรมไหนนะอยากให้พวกเราไปร่วมก็บอกมานะน้องนะก็บอสยินดีนะพวกเราก็ยินดีนะครับนะ เอาจริงๆอาจจะ บอสอะจริงๆเวลาแต่งตัวเห็นไหมก็นึกถึงบอสอ้อยตลอดแล้วก็พยายามไปดิวไปหาเพลงวันนี้ก็ไปไล่คู่กรรมจนถึงนู้นเข้าใจไหมก็นึกถึงน้องว่า ไปช่วยน้องหน่อยเพราะน้องก็อุตส่าห์
ขอบคุณค่ะ
นะครับประมาณนั้นนะครับนะก็อาจจะไม่ได้คุยกันเยอะช่วงนี้เพราะว่าเน้นกิจกรรมนะก็ไม่ว่านะก็ยังเป็นน้องรักของบอสอยู่ตลอดนะครับนะบ้านคอกม้ากับบ้านเราก็คือพันธมิตรด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีน้องแพรรี่นะครับเพราะฉะนั้นคุณรุ่งแปลว่ารอบที่3รอบหน้าเนี่ยยังไม่ได้
ใครนะ
plan เรื่องไหนยังไม่ได้แต่ว่ามีเล็งๆไว้แล้วนะมีเล็งๆไว้แล้วเนาะ
ยังค่ะยัง มีค่ะมีเล็งไว้ค่ะ
นะครับแต่บอสเชื่อว่าคุณรุ่งเนี่ย เอาอยู่ทุกบทนะครับซึ่งรอบหน้านะครับคุณรุ่งนะครับเจอกับน้องใบหม่อนนะครับทีมน้องใบหม่อนนะครับ
<laughs> โอ้
รุ่งนะครับซึ่งเขาจะเป็นชุด
จีน
กำลังไปหน่อยมีจุกมีชุดจีนอลังการเพราะฉะนั้นคุณรุ่งจะแก้เกมด้วยอะไร
<laughs>
<laughs> บอสบอกไปเรื่องหน้าเขามาแบบนั้นก็เอาอีกแนวไหนนะมาสู้นะครับนะ
เราน่าจะต้องเล่นลิเกแล้วล่ะ <laughs>
น้องก็ ใช่ลิเกโอ้จริงๆลิเกก็สนุกนะไม่เป็นแต่ว่า costume มันยากไงคุณรุ่ง
อื ม
มันเสียมัน
ใช่ค่ะ
costume มันยากลิเก
มันจะยาก
เมื่อกี้น้องหน่อยนะบอสพูดนิดนึงนะน้องหน่อยบอกว่าพอคุณรุ่งว่าเรา safe safe กันเล่นแบบ costume safe น้องหน่อยบอกว่าใช่คุณรุ่งหน่อยก็เป็นอีกทีมหนึ่งค่อนข้างจะ safe เรื่อง costume นะครับหมายถึงว่านะก็ไม่อยากให้น้องๆต้องซื้อ costume เยอะอะไรเน้น
ใช่ค่ะ
มากมายแต่จะเน้นเรื่องบทละครและการ acting นะครับซึ่งบอสพูดนะทีมคุณรุ่งไม่ได้ drop เลยในสายตาบอสนะครับรอบนี้นะบอสชอบมากคือทั้งทีมไม่มีตัว drop เลยนะครับแต่ขณะที่ทีมของคุณอินนี่นะในสายตาบอสยังมียุพินอยู่ที่ drop นะครับ คือบอสจะดูรวมภาพรวมนะบอส เวลาจะให้คะแนนนะบอสจะดูภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้นะสำหรับบอสนะบอสให้ทีมคุณรุ่งนะ คุณอินนี่ไม่ต้องน้อยใจนะเพราะบอสดูภาพรวมนะ
อืม
บอสดูภาพรวมนะบอสดูภาพรวม
รอบนี้เนี่ยชื่นชมน้องน้องน้องคิดถึงนะ
อืม
พ่อคำปันพ่อครูคำปัน คือเวลาก็น้อยด้วยเขามีไปอะไรนะไปเข้าบุญไปเข้า ไปถือศีลนะคะทีนี้จังหวะเล่นเพลงมันน้อยทีนี้ก็เลยต้องโทรคุยกันโทรโค้ดกันว่าเอายังไงเพราะเขาร้องเนี่ยปล่อยมาให้ดูครั้งหนึ่งละ
อืม
มันยังดูว่ามันยังแบบธรรมดาอยู่
อืม
เสียงพูดหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะก็เลยขอใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วน้องอ่ะยังร้องเปิดเพลงดิวเพลงคู่ยังไม่เป็นเลยนะ
แต่เขา
เปิดมาครั้งแรกเนี่ยร้องคนเดียวหมด
อ๋อ
<laughs> ร้องคนเดียวทั้งเพลงใช่
ไม่แต่ว่าเขาปรับมาเป็นผู้ชายทำเสียงแบบผู้ชายทำ
เออ ใช่
เสียงพูดเขาอ่ะคือมันโอ้มันบอสทุกว่าโอ้คุณเล่นเก่งอ่ะบอสเห็นครั้งแรกบอสโอ้เก่งมากเลย
ค่ะ อือฮึ
คนนี้ใครอ่ะทำไมเก่งจังอะไรประมาณนี้นะครับประมาณ
เก่ง ค่ะ ใช่แล้วเดิมๆเนี่ยน้องเขาเป็นคนที่ร้องเพลงได้ดีอยู่แล้วด้วยแล้วก็พอปรับพออธิบายให้เข้าใจปุ๊บแล้วไปทำใหม่โอเคเลยทีนี้
อืม นะประมาณนั้น
อ่าเพราะเขาเปิดดิวเพลงคู่ยังไม่เป็นเลยนะ ใหม่มาก ต้องบอกว่าใหม่มากนะจริง
นะครับ
ๆ ถือว่าโอ้โห คนนี้ก็รู้สึกว่าว้าวว้าวแบบเราคิด
ใช่คือเวลาบอสจะให้บอสฝากพวกเราทุกคนนะครับ เวลาจะให้คะแนนนะ เราเวลาจะให้คะแนนทั้งทีมนะครับ เราอย่าดูเด่นอยู่คนสองคน เราต้องดูทุกคนว่าคนไหน drop คนไหนด้อยอะไรแล้วก็มาให้คะแนนนะครับ อยากจะให้ดูในเรื่องของภาพรวมนะครับ ว่าทีมนี้คนนี้ drop ไปนะ drop ไปมากอะไรเนี้ย คือเราต้องดูภาพรวมทั้งหมดเพราะว่าเป็นการทำงานประเภททีม เข้าใจไหมครับ และเรารู้ว่ายุพิน limit แค่ไหน รอบที่แล้วยุพินทำได้ดีกว่านี้พอมารอบนี้ drop เนี่ยคะแนนจะโดนตัดเยอะนะสำหรับบอสนะเหมือนคนที่มาตรฐานสูง แล้วพอมารอบนึงแล้วคุณ drop เนี่ย โดนตัดจ๋ารอบที่แล้วดูไม่ว้าวเท่าไหร่รอบนี้บทหมอละ real มากเล่นดีนะ คะแนนได้เพิ่มในสไตล์บอสถูกไหมครับ แมลงสาบเป็นคุณนายอ่ะ ธรรมชาติมากเล่นเหมือนคุณนายจริง ๆ แล้วเล่นแบบว่าเหมือนแกไม่ท่องบทอ่ะ เล่นเหมือนพูดจริง
ทำหน้าโหด <laughs> คุณนาย
ๆอ่ะ เข้าใจไหมเล่นเหมือน